สโมสรกับแฟนบอลครับถือหุ้นทั้งหมด 75% ส่วนอีก 25% เนี่ยเป็นการแบ่งกันระหว่าง 3 บริษัทใหญ่ครับ Adidas Allianz และ Audi แต่ละองค์กรเนี่ยจะถือหุ้นเท่ากันอยู่ที่ 8.33% และด้วยการทำงานแบบนี้แหละครับแบ่งบทบาทอย่างชัดเจนและทำงานร่วมกันทั้งในสนามและนอกสนามทั้งกลุ่มคนที่มาจากอดีตนักเตะระดับตำนานกับกลุ่มคนที่มาบริหารด้วย วิสัยทัศน์ของนักธุรกิจ ที่ประสบความสำเร็จจริงๆมันจึงทำให้เป็นการรวมตัวอย่างกลมกล่อมมากๆเป็นหนึ่งเหตุผลใหญ่ๆที่ทำให้บาเยิร์นมิวนิกนั้นไปได้ไกลอย่างยั่งยืน มันเริ่มต้นมาได้อย่างไรครับ กับการที่ยกระดับสโมสรแห่งนี้ก้าวมาเป็นเบอร์หนึ่งของบุนเดสลีกาแล้วก็ยังยืนยงอยู่ทุกวันนี้น่าสนใจครับกับวิธีการแนวความคิดและแผนงานของยอดทีมแห่งกรุงมิวนิก ติดตามไปพร้อมกันที่นี่นะครับ
Main Stand Stories เรื่องราวกีฬาที่มากกว่าผลการแข่งขัน Footballista by จิตรกร ศรีคำเครือ
สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ฟุตบอลลิสต้านะครับกับผมจิตรกร ศรีคำเครือครับและนี่คือเรื่องเล่าจากคนบ้าบอลนะครับไว้เป็นเข้ามาแล้วฝากไว้เหมือนเดิมนะฮะสำหรับ Main Stand Thailand ของเรานะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็มีฟีเจอร์ Super Thanks รองรับเรียบร้อยนะครับถ้าใครอยากสนับสนุนโดยตรงให้กับช่องทางของเรายินดีแล้วก็ขอบคุณล่วงหน้านะครับแรงกระเพื่อมจากบาเยิร์นมิวนิกครับมีหลายเรื่องหลายประเด็นที่น่าสนใจครับการเปลี่ยนแปลงปลดเอายูเลียน นาเกิลสมันออกไปโดยที่ไม่ได้มีสัญญาณเตือนใดๆนะครับก่อนที่จะแต่งตั้งโทมัสทูเคิลขึ้นมาก็กลายเป็น topic ใหญ่ๆครับของการฟุตบอลในช่วงเวลาที่ผ่านมาเหตุผลหลักๆที่โอลิเวอร์คาห์นให้สัมภาษณ์นะครับในฐานะของการเป็น CEO ของสโมสรบอกว่าผลงานของยูเลียน นาเกิลสมันในช่วงหลังที่ผ่านมาโดยเฉพาะขึ้นปี 2023 นะครับมันมีคุณภาพและพัฒนาการที่ลดลงและความตื่นตาตื่นใจหรือความเร้าใจต่างๆก็ลดลงสิ่งสำคัญก็คือเป้าหมายพื้นฐานของพวกเขานะครับนั่นคือแชมป์บุนเดสลีกาเนี่ยเริ่มมีความสั่นคลอนมากขึ้นมันจึงเป็นเหตุผลที่ทำให้เสือใต้ต้อง reaction ในเรื่องตรงนี้เกิดขึ้นซึ่งถ้ามองไปที่ผลงานนะครับ นับตั้งแต่เข้าสู่ปี 2023 เป็นต้นมาครับนับเฉพาะในเกมลีกนะครับ10 นัดบาเยิร์นมิวนิกชนะแค่ 5 ครับเสมอ 3 แพ้ 2 แต่เข้าจริงๆด้วยตัวเลขมันอาจจะไม่ได้ดูขี้เหร่อะไรขนาดนั้นครับเพียงแต่ว่าเป้าหมายและมาตรฐานของบาเยิร์นมันต้องสูงกว่านั้นครับ และสำคัญคือการปล่อยให้คู่แข่งโดยตรงอย่างโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะฮะซึ่ง ช่วงครึ่งซีซั่นแรกเนี่ยมีช่องว่างในการตามหลังบาเยิร์นถึง 9 คะแนนครับแต่ตอนนี้ดอร์ทมุนด์กลายเป็นว่าขึ้นไปนั่งแท่นจ่าฝูงนำหน้าทัพเสือใต้เรียบร้อยพร้อมกับปัจจัยอื่นๆนะฮะเรื่องบุคลิกของยูเลียน นาเกิลสมันความสัมพันธ์ กับผู้คนในทีม หรืออีกหลายๆเรื่องครับทั้งเรื่องส่วนตัว เรื่องของการออกสื่อในคำพูดที่อาจจะไม่ถูกใจมากนักมันจึงเป็นปัจจัยรวมกันครับที่ทำให้เกิดการแยกทางเกิดขึ้นเพียงแต่ว่าถ้าเรามองด้วยความเข้าใจนะครับนี่คือวิถีครับแล้วก็วัฒนธรรมองค์กรของ FC BayernMunich ซึ่ง ไม่มีพื้นที่ว่างให้กับความล้มเหลวความประนีประนอมหรืออลุ่มอล่วย ถ้าหากทุกสิ่งอย่างไม่เป็นไปตามแผนที่วางกันเอาไว้ต้องมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น และวิธีการแบบนี้นะครับมันก็ทำให้พวกเขานั้นกลายเป็นเบอร์หนึ่งของเยอรมันมาอย่างช้านานถ้าเราจะมองไปที่จุดเริ่มต้นครับสำหรับศึกบุนเดสลีกานะครับเริ่มอย่างเป็นทางการคือปี 1963 ก่อนหน้านั้นเนี่ยก็คือเป็นการชิงแชมป์แห่งประเทศ ไม่ได้เป็นระบบลีกอาชีพอย่างที่เราคุ้นเคยกันแต่ถ้าถามว่าบาเยิร์นเป็นทีมที่ครองความยิ่งใหญ่มาตั้งแต่แรกเลยหรือเปล่า คำตอบคือไม่ครับ เพราะในช่วงเริ่มต้นนะครับบุนเดสลีกาตั้งแต่ครั้งแรกก็คือ 1963 จนถึง 1971 เนี่ยทัพเสือใต้ได้แชมป์เพียงแค่ครั้งเดียวนะครับแล้วต้องเริ่มต้นอยู่ในลีกระดับล่างๆเลกิโอนาวด้วยซ้ำไป ยุคนั้นเนี่ยความสำเร็จมันถูก ผลัดเปลี่ยนไปเรื่อยครับเช่นโบรุสเซีย มึนเช่นกลัดบัคแวร์เดอร์เบรเมนเนิร์นแบร์กหรือแม้กระทั่ง 1860 มิวนิกครับ เพื่อนร่วมเมืองของบาเยิร์น แต่การเปลี่ยนแปลงมันเริ่มต้นในช่วงกลางยุค 70 เป็นต้นมาครับที่พวกเขาคว้าแชมป์ยูโรเปียนคัพหรือว่าแชมเปี้ยนส์ลีกในยุคสมัยปัจจุบันเนี่ยถึง 3 สมัยติดต่อกันก็เป็นช่วงเวลาของตำนานหลายๆคนนั่นแหละครับฟรานซ์เบคเกนบาวเออร์แกรดมุลเลอร์เซปไมเออร์พอลไบเนอร์และก็ไล่เรียงมาจนถึงยุค 80 ครับ ที่บาเยิร์นนั้นคว้าแชมป์เพิ่มรวมเป็นทั้งหมด 28 ครั้ง ในศึกบุนเดสลีกาเหตุผลที่เราจะเจาะอันแรกเนี่ย มันคือ ความเป็นเมืองมิวนิกเนี่ยแหละครับ เรามักจะคุ้นชินนะครับว่าสโมสรที่ยิ่งใหญ่เนี่ยมักจะเป็นทีมที่มาจากหัวเมืองใหญ่ๆซึ่งกรุงมิวนิกก็เข้าข่ายตรงนั้นครับ นี่คือเมืองที่ใหญ่เป็นอันดับ 3 ของเยอรมันนะครับเป็นเมืองหลวงของแคว้นบาวาเรีย ซึ่งอยู่ทางตอนใต้ของประเทศ ประชากรโดยรวม 1.43 ล้านคน แม้ว่าอาจจะเป็นตัวเลขที่อาจจะไม่ได้มากนักครับแต่ในจำนวนนี้สิ่งสำคัญคือคุณภาพที่พร้อมจะผลักดันสโมสรให้ก้าวไปข้างหน้ามิวนิกคือศูนย์รวมของเศรษฐกิจทั้งภูมิภาคครับความหลากหลายทางเชื้อชาติด้วยจำนวนสถานศึกษาที่มากมายพร้อมผลิตประชากรคุณภาพออกมา นอกจากนี้ครับพวกเขายังมีบริษัทระดับโลกเนี่ยอยู่หลายแห่งครับที่ก่อตั้งในเมืองนี้ เช่นบริษัทอุตสาหกรรมยานยนต์ชั้นนำของโลกครับที่มีแบรนด์ดังอย่าง BMW Mini รวมถึง Rolls-Royce ด้วยหรือ Allianz ครับบริษัทประกันรายใหญ่ของโลกถึงแม้ว่าจะถือกำเนิดที่กรุงเบอร์ลินครับแต่ณปัจจุบันเนี่ยย้ายสำนักงานใหญ่มาตั้งอยู่ที่มิวนิกเรียบร้อยแถมยังมีสาขาของบริษัทยักษ์ใหญ่อีกมากมายครับซึ่งเป็นแบรนด์ระดับโลกหมดเลยนะครับ Microsoft Google Swiss Life Intel IBM มันจึงทำให้เมืองนี้ครับมีอัตราการจ้างงานสูงมากที่สุดในประเทศ และถ้ามองไปที่ความหลากหลายของวัฒนธรรมครับ หลายๆคนอาจจะเคยได้ยินคำว่า Munich Love You ครับ มันเหมือนเป็นสโลแกนประจำเมืองครับที่เปิดกว้าง เปิดรับทุกวัฒนธรรมทั่วโลก ไม่ว่าคุณจะมาจากประเทศไหน ทวีปไหน เชื้อชาติใดก็ตามแต่ ที่นี่มีงานพร้อมรองรับ ถ้าคุณเก่งจริง สิ่งที่ยืนยันได้อีกอย่างก็คือภายในเมืองนี้ครับมีสถานกงสุลของต่างประเทศมากกว่า 100 แห่งครับ จะเห็นได้ว่าความพร้อมของเมืองเนี่ย มันครบถ้วนหมดเลยครับ เศรษฐกิจเม็ดเงินรายได้ประชากร การศึกษา อุตสาหกรรม กลายเป็นเมืองที่มีคุณภาพในการใช้ชีวิต และที่สำคัญคือเม็ดเงินรายได้หมุนเวียนเยอะมาก ซึ่งก็ส่งผลถึงสถานะทางสังคมที่ลงตัวนะครับ เมื่อทุกคนพอกินพอใช้มีชีวิตที่ดี พวกเขาก็จะมีเวลาในการใช้ชีวิตในทางด้านอื่น ถ้ายกตัวอย่างในเรื่องของ entertain ฟุตบอลก็เป็นหนึ่งในเป้าหมายนั้นครับ และทีมที่ยกระดับตัวเองขึ้นมาชิงพื้นที่ส่วนนี้ไปก็คือ BayernMunich ซึ่งตรงนี้นะต้องยกเครดิตให้กับการบริหารจัดการที่วางแผนมาอย่างเด็ดขาดมากๆครับ ถึงแม้ว่าจุดเริ่มต้นบาเยิร์นอาจจะยังไม่ใช่เป็นสโมสรใหญ่ตั้งแต่แรกครับ แต่มันเกิดจากการบริหารที่มันชัดเจนครับ จากที่ผ่านมาในอดีตเนี่ยหลายๆ ยุคก็มีหลายๆทีมที่ผลัดกันขึ้นมา ท้าทายอำนาจ ทั้งมึนเช่นกัดบักในยุค 70 ฮัมบูร์กยุค 80 หรือทีมอื่นๆในยุค 90 อย่างโคโลนอย่างแฟรงก์เฟิร์ต สตุตการ์ดเช่นเดียวกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ที่ขึ้นมาครับในยุคปลาย 90 ต่อ 2000 ต่อเนื่องมาเรื่อยๆ แต่บรรดาทีมเหล่านี้ครับก็มันเหมือนมีช่วงเวลาครับขึ้นมาแล้วก็ลงไปขึ้นมาแล้วก็ลงไป แม้กระทั่งดอร์ทมุนด์นะครับยุคปริมๆต้นทศวรรษ 2000 เนี่ย ก็เคยตกต่ำถึงขั้นว่าเกือบล้มละลาย เพราะการบริหารจัดการเรื่องเม็ดเงินเนี่ยไม่เป็นไปตามแผนที่วางเอาไว้ ลงทุนเยอะคาดว่าจะได้รับผลตอบแทนที่ดี แต่ปรากฏว่าผลลัพธ์ไม่ได้ เม็ดเงินที่ลงทุนไปก็สูญเปล่า กลายเป็นหนี้สินเติบโตขึ้นมาเรื่อยๆ แต่บาเยิร์นไม่ใช่แบบนั้นเลยครับ ที่สำคัญในช่วงเวลาตรงนั้นเนี่ยเสือใต้ยังเป็นหนึ่งในทีมที่ยื่นมือเข้าไปช่วยดอร์ทมุนด์นะครับด้วยการให้ยืมเงินราวๆ2ล้านยูโรเพื่อแก้ปัญหาหนี้สินส่วนหนึ่งพูดง่ายๆคือขณะที่หลายๆทีมนั้นขึ้นมาลงไปประสบปัญหาในเรื่องของเม็ดเงินต่างๆ แต่บาเยิร์นก็ยังยืนเด่นคงกระพันเหมือนเดิมครับทั้งที่พวกเขาก็ลงทุนซื้อนักเตะหรือลงทุนในเรื่องอื่นตามปกติทั่วๆไป เหตุผลมันอาจจะต้องไล่เรียงมาตั้งแต่จุดเริ่มต้นครับโดยเฉพาะ connection ทางธุรกิจ และการบริหารทีมที่แข็งแกร่งชัดเจนตรงไปตรงมา ที่สำคัญคือพวกเขาใช้คนในการบริหารถูกต้องด้วยครับ หลักๆก็คือแบ่งกลุ่มผู้บริหารเนี่ยออกเป็น2ฝ่าย 2 กลุ่มหลักๆครับ กลุ่มแรกก็คือดูแลในเรื่องของฟุตบอลครับ เราอาจจะคุ้นชื่อของอูลี่เฮอร์เนสรวมถึงคาร์ลไฮน์ รูเมนิเก้ นี่เป็น2หัวเรือใหญ่ครับที่ดูแลในเรื่องของฟุตบอลอย่างเต็มที่ แล้วก็เป็นอดีตนักเตะของทีมด้วย เข้าขั้นระดับตำนานครับคอยดูแลเรื่องของฟุตบอลการซื้อขายเลือกโค้ชเพราะมีความรู้ในด้านนี้อย่างชัดเจนถ่องแท้ เข้าใจในทุกบริบทของทีมฟุตบอล ส่วนเรื่องของการบริหารการเงินครับอันนี้ก็จะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งบาเยิร์นก้าวไปอีกระดับเพราะพวกเขาใช้ผู้บริหารคนนอกที่มีความเชี่ยวชาญในด้านนั้นๆครับทั้งการเงินการตลาดการจัดการ และถ้าเรามองไปที่รายชื่อของผู้บริหารระดับ big name หัวเรือใหญ่ๆนะครับจะพบว่าแต่ละคนนั้นคือนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จไม่ใช่แค่ สำเร็จในระดับภูมิภาคหรือประเทศนะครับแต่อยู่ในระดับโลกครับไม่ว่าจะเป็น Herbert Diess ประธานกลุ่ม Volkswagen ซึ่ง Audi ครับ ค่ายรถยนต์ในเครือเป็นสปอนเซอร์หลักของสโมสรบาเยิร์น แวร์เนอร์ เซเดลิอุส คนนี้เป็นที่ปรึกษาอาวุโสจาก Allianz ครับมิเชล ไดเดริชเคยเป็นบอร์ดบริหารของ UniCredit Bank ทิโมธีอุส ฮอตเก้คนนี้เคยเป็นประธานสื่อระดับประเทศของ Deutsche Telekom ครับสปอนเซอร์ที่คาดหน้าอก ของบาเยิร์นนั่นแหละครับและรวมไปถึง Herbert Hainer ครับ อดีต CEO คนสำคัญของ Adidas ซึ่งปัจจุบันก็รับหน้าที่เป็นประธานสโมสร FC BayernMunich นี่คือแค่ตัวอย่างคร่าวๆนะครับในกลุ่มก้อนนี้ 4-5 คนนี้นะครับคืออยู่ในระดับ เขี้ยวลากดินทั้งนั้นครับและถ้ามองไปที่สัดส่วนการถือหุ้นของสโมสรนะครับแบ่งออกเป็น4ส่วนใหญ่ๆครับอันดับแรกคือสโมสรกับแฟนบอลครับถือหุ้นทั้งหมด 75% ส่วนอีก 25% เนี่ยเป็นการแบ่งกันระหว่าง3บริษัทใหญ่ครับ Adidas Allianz และ Audi แต่ละองค์กรเนี่ยจะถือหุ้นเท่ากันอยู่ที่ 8.33% นั่นหมายความว่าการที่มีแบรนด์ระดับโลกแบบนี้ครับเข้ามาถือหุ้นส่วนมันก็เป็นการแสดงออกอย่างชัดเจนครับว่าระบบการเงินการบริหารจัดการเนี่ยของสโมสรแห่งนี้มัน แข็งแกร่งมากๆครับและด้วยการทำงานแบบนี้แหละครับแบ่งบทบาทอย่างชัดเจนและทำงานร่วมกันทั้งในสนามและนอกสนามทั้งกลุ่มคนที่มาจากอดีตนักเตะระดับตำนานกับกลุ่มคนที่มาบริหารด้วย วิสัยทัศน์ของนักธุรกิจ ที่ประสบความสำเร็จจริงๆมันจึงทำให้เป็นการรวมตัวอย่างกลมกล่อมมากๆครับเป็นหนึ่งเหตุผลใหญ่ๆที่ทำให้บาเยิร์นมิวนิกนั้นไปได้ไกลอย่างยั่งยืน ทั้งคุณภาพผลงานในการเล่นเกียรติยศแชมป์ต่างๆและการบริหารนอกสนามโดยเฉพาะในเรื่องของการเงินลงตัวมากๆครับสิ่งที่มันยืนยันได้อีกก็คือณตอนนี้ครับบาเยิร์นมิวนิกปิดงบบัญชีของตัวเองนะครับได้กำไรมา 26 ปีติดต่อกันแล้วนะโดยล่าสุดมีการจัดอันดับของสโมสรที่มีรายรับสูงสุดพวกเขาเป็นอันดับ 4 ของโลกครับทำรายได้สูงถึง 657 ล้านยูโรจริงอยู่ครับตัวเลขอาจจะน้อยกว่าอย่างเรอัล มาดริดบาร์เซโลนาและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นคือ top 3 ครับแต่ความแตกต่างก็คือรายได้ของบาเยิร์น ก้อนใหญ่ๆเนี่ยมันมาจากรายได้เชิงพาณิชย์ครับสูงมากกว่า 50% จากรายรับทั้งหมดขณะที่ทีมอื่นๆครับอันดับ 1 2 3 เนี่ยมาดริดบาร์ซ่าแมนยูไนเต็ดเนี่ยรายได้หลักๆมาจากลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดครับ ในสัดส่วนที่สูสีกับรายได้เชิงพาณิชย์นั่นหมายความว่าความนิยมหรือแบรนด์ของบาเยิร์นมิวนิกเนี่ย อยู่ในอันดับต้นๆของโลกจริงๆครับเป็นการเดินหมากทางการตลาดที่ทำให้รายรับงอกเงยขึ้นมาเรื่อยๆและที่สำคัญคือไม่หยุดนิ่งครับเมื่อ5ปีที่แล้ว บาเยิร์นไปเปิดสำนักงานสาขา ที่นิวยอร์กครับกลายเป็นสโมสรต่างประเทศแห่งแรกครับที่มีสาขาและถัดมาก็มาเปิดที่ประเทศจีนครับกลายเป็นสโมสรต่างประเทศแห่งแรกครับที่มีสาขาใหญ่ในจีนด้วยที่สำคัญณปัจจุบันครับก็มีสาขาอยู่ที่กรุงเทพประเทศไทยของเราด้วยนั่นคือเครดิตก้อนใหญ่ๆครับเพราะว่างบประมาณที่สโมสร บริหารจัดการนะครับไม่ได้มาจาก เงินทุนจากนายทุนต่างชาติหรือเศรษฐีใดๆที่เข้ามาเทคโอเวอร์ทุกบาททุกสตางค์ในการบริหารเนี่ยเกิดจากสัดส่วนที่ทำธุรกิจแล้วได้กำไรครับและการทำกำไร 26 ปีติดต่อกันเนี่ยไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่นอนครับพวกเขามีรากฐานมีโครงสร้างทั้งเอกลักษณ์ของสโมสรบทบาทสถานะไล่เลียงไปถึงความยิ่งใหญ่และพื้นฐาน เรื่องอื่นๆ ครบถ้วนหมดเลยครับบาเยิร์นคือสโมสรที่มีเงินหมุนเวียนระดับมหาศาลแถมไม่ต้องควักเนื้อหรือเพิ่มทุนเอามาใช้ด้วยซ้ำเพราะการบริหารจัดการเนี่ยมันได้กำไรทุกๆปีครับแล้วก็ใช้เงินจากกำไรเนี่ยแหละครับไปต่อยอดเพิ่มไปเพิ่มไปเรื่อยๆซึ่งการลงทุนที่มันเพิ่มมาก็คือซื้อนักเตะเหล่านั้นแหละครับเข้ามาและนักเตะระดับคุณภาพเหล่านั้นเองครับที่ทำให้ทีมนั้น สร้างผลงานอยู่ในระดับสูงอย่างต่อเนื่องและมันก็ต่อยอดทำให้สโมสรนั้นสร้างความยิ่งใหญ่ เต็มไปด้วยประวัติศาสตร์และเกียรติยศ ทุกสิ่งอย่าง มันมีที่มาที่ไปหมดเลยครับ ตั้งอยู่ในภูมิภาคที่ดี ผู้คนในเมืองพร้อมสนับสนุนเป็นเมืองที่เศรษฐกิจดีประชากรคุณภาพแนวทางการวางแผนการบริหารจัดการชัดเจนทั้งเรื่องในสนามและนอกสนามโดยมีบุคลากรที่ยอดเยี่ยมมากๆแล้วก็ต่อยอดไปเรื่อยๆครับเมื่อการบริหารได้กำไรเรื่อยๆคุณก็มีงบประมาณในการเสริมทัพไปเรื่อยๆและเมื่อคุณได้นักเตะคุณภาพเข้ามาเรื่อยๆคุณก็ได้แชมป์ไปเรื่อยๆและยิ่งได้แชมป์มากเท่าไหร่ความยิ่งใหญ่ก็เพิ่มมากขึ้นประวัติศาสตร์เพิ่มมากขึ้น มูลค่าก็เพิ่มมากขึ้น ทั้งหมดทั้งมวลนั่นแหละครับมันจึงกลายมาเป็นวลีเด็ดประจำสโมสรที่พูดง่ายๆว่า เมียซานเมียเราคือเรา เพราะเราเป็นแบบนี้ เพราะเราทำงานอย่างหนักและพัฒนาการสโมสรต่อยอดขึ้นมาเรื่อยๆเราจึงถึงยิ่งใหญ่แบบนี้ ต่อให้มุมมองของแฟนบอลอื่นๆทั่วๆไปนะครับ บาเยิร์นอาจจะโดนข้อครหาว่าแหมเป็นทีมเตะตัดขาเป็นทีมจอมดูดใครเก่งก็ซื้อเข้ามาอย่างไรก็ตามครับฟุตบอลมันคือธุรกิจมันหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะเกิดสถานการณ์แบบนี้อยู่แล้วครับและบาเยิร์นเองก็ไม่ได้ผิดอะไรครับเพราะกว่าจะมาถึงวันนี้เนี่ยพวกเขาผ่านกระบวนการ ทุกสิ่งอย่างและเริ่มทำอย่างจริงจัง ก่อนสโมสรอื่นๆด้วยซ้ำไปวางแผนแนวความคิด วิเคราะห์การบริหารและมันใช้เวลาอย่างยาวนานครับบาเยิร์นไม่ใช่เป็นสโมสรที่เหมือนจุดพลุขึ้นมาสว่างวาบแล้วหายไปแต่มันมีขั้นตอนความพยายามการเติบโต ที่ต้องใช้ความอดทนครับ จนถึงทุกวันนี้ มันจึงแข็งแกร่งมากๆจากล่างสุดจนถึงบนสุดและสิ่งที่ได้รับจากแฟนบอลก็คือแฟนบอลทุกคนภาคภูมิใจครับ กับการเป็นสาวกเสือใต้และมันก็จะตามมาด้วยความจงรักภักดี ซึ่งส่วนหนึ่งก็มาจาก การทำงานอย่างเข้มงวดและเข้มข้นของทีมทีมนี้แหละครับเราจึงเห็นภาพที่มันชินตาก็คือสนามเต็มทุกนัดแฟนบอลพร้อมสนับสนุนหรือการดูแลบรรดานักเตะเก่าๆที่อำลาทีมไป หลายๆคนก็กลับมาทำงานด้วยกัน หรือได้รับการเชื้อเชิญในวาระสำคัญเรื่อยๆไล่ตั้งแต่อุลิเฮเนส ครานไฮส์ รูเมนิเก้ ซึ่งเคยอยู่ในระดับ CEO ของสโมสรมาแล้วหรือณปัจจุบันครับก็ยังเห็นฮาซาน ซาเลฮามิซิส ในตำแหน่งผู้จัดการทีมและโอลิเวอร์คาห์น ที่นั่งแท่น CEO คนปัจจุบัน รวมถึงบรรดากุนซือที่เคยเป็นนักเตะเก่าๆก็เคยแวะเวียนเข้ามาครับ JürgenKlinsmann นิโก้โควัช มันเหมือนสายสัมพันธ์ของทีมทีมนี้ครับระหว่างสโมสรกับนักเตะรวมถึงสโมสรกับแฟนบอล ก็แข็งแกร่งตามไปด้วย สิ่งเหล่านี้แหละครับมันจึงสามารถดึงดูดบรรดานักฟุตบอลระดับ big name ที่แจ้งเกิดขึ้นมาบนเวทีบุนเดสลีกาพวกเขาก็มีความใฝ่ฝันที่จะอยากจะมาเล่นให้กับ BayernMunich นี่คือสโมสรที่ยิ่งใหญ่มีประวัติศาสตร์การบริหารที่ดีและสำคัญคือ มันเป็นทีมใหญ่ครับที่ได้ลงเล่นในเวทีใหญ่อยู่เรื่อยๆ นั่นหมายความว่าคุณก็จะสามารถยกระดับตัวเองขึ้นมาและอาจจะเป็น ใบเบิกทางหรือประตูเปิดที่สู่ ระดับนานาชาติการติดทีมชาติ การเติบโตในเส้นทางของการเป็นนักฟุตบอลอาชีพ และการยืนยงของ BayernMunich จนถึงณปัจจุบันนะครับอีกส่วนหนึ่งมันก็อาจจะมาจากกฎ 50+1 นั่นแหละครับเพราะถ้าเราคุยกันอย่างตรงไปตรงมานะครับว่าณปัจจุบันเนี่ยถ้าจะมีทีมไหนสักทีมหนึ่งใน บุนเดสลีกาขึ้นมาต่อสู้กับบาเยิร์น มิวนิค แบบยืนระยะได้ยาวๆ10 ปี 20 ปีอะไรประมาณนี้มันอาจจะต้อง ใช้งบประมาณมหาศาลมากครับ และไอ้งบประมาณมหาศาลมันอาจจะต้องมาจากการลงทุนการเทคโอเวอร์หรือนายทุนต่างชาติแต่มันไม่มีทางเกิดขึ้นได้อย่างน้อยก็ณวันนี้ครับ เพราะบุนเดสลีกามีกฎ 50+1 อยู่นี่คือลีกที่ให้ความสำคัญกับแฟนบอลเป็นอย่างมากครับหากเทียบราคาตั๋ว การเข้าชมนะครับ จะเห็นได้ว่าลีกเมืองเบียร์เนี่ยค่าตั๋วถูกมากครับอย่างเสือใต้นะครับ BayernMunich ราคาถูกที่สุดบนหน้าใบตั๋วนะครับ15 ยูโรครับราว400 บาทขณะที่แพงที่สุดเนี่ยอยู่ที่70 ยูโรครับก็ 2,600 บาทราวๆนั้นแต่ถ้าคุณไปเทียบกับเวทีพรีเมียร์ลีกครับอย่างอาร์เซนอล ทีมที่อยู่ในเมืองหลวงลอนดอนเนี่ยนะครับค่าครองชีพสูงมากถูกที่สุดของอาร์เซนอลคือ75 ปอนด์ครับ 3,200 บาทใบราคาหน้าตั๋วของอาร์เซนอลเนี่ยที่ถูกที่สุดเนี่ยแพงกว่าใบราคาหน้าตั๋วที่แพงที่สุดของ BayernMunich ด้วยซ้ำไปส่วนตั๋วที่ราคาสูงสุดของอาร์เซนอลคือ100 ปอนด์ครับ 4,200 บาทนั่นคือเหตุผลว่าทำไมเราเห็นสนามในบุนเดสลีกานั้นเต็มความจุทุกสนามและการให้ความสำคัญกับแฟนบอลแบบนี้แหละครับ มันจึงทำให้เกิดกฎ 50+1 ขึ้นมาเนื้อหาใจความหลักๆก็คือกฎนี้นะครับไม่อนุญาตให้มหาเศรษฐีหรือนายทุนต่างชาติเนี่ยเข้ามาเป็นใหญ่ในสโมสรได้แต่เพียงผู้เดียวโดยมีการกำหนดครับว่าผู้ถือหุ้นใหญ่ อย่างน้อย 51% ต้องเป็นของสโมสรและแฟนบอลก็คือมาจาก 50+1 นั่นแหละครับของสโมสร 50+1 ก็คือมาจากแฟนบอล นั่นหมายความว่าต่อให้คุณเป็นนายทุนต่างชาติที่อยากจะเข้ามาลงทุนในเวทีบุนเดสลีกา ก็ไม่สามารถจะ เป็นเจ้าของเบ็ดเสร็จได้ครับเต็มที่ก็จะมีหุ้นส่วนได้แค่ 49% ทำให้สโมสรและแฟนบอลนั้นยังเป็นผู้กุมอำนาจในการตัดสินใจเปลี่ยนแปลงต่างๆซึ่งแฟนบอลเหล่านี้ครับก็ต้องมีการจ่ายค่าสมัครเพื่อเข้ามาเป็นสมาชิกอย่างเป็นทางการของสโมสรและเป็นหนึ่งในผู้ถือหุ้นใหญ่ของทีมด้วยขณะที่กลุ่มทุนครับเต็มที่ก็อย่างที่บอกครับ 49% ป้องกันไม่ให้บุคคลเหล่านี้เนี่ยเข้ามาหาผลประโยชน์แล้วก็ควบคุมกิจการของสโมสรแบบกินรวบได้และหมายความว่า ก็จะไม่มีสิทธิ์ขาดในการตัดสินใจเรื่องใดๆตามลำพังเด็ดขาดครับยกเว้นแต่ว่าจะได้รับการยอมรับจากสมาชิกหรือ ผู้ถือหุ้น อื่นๆอีก 51% มีเพียงแค่2ทีมเท่านั้นครับที่ได้รับการยกเว้นนั่นคือไบเออร์เลเวอร์คูเซนซึ่งก่อตั้งมาจากบริษัทยาไบเออร์ตั้งแต่แรกรวมถึงวอล์ฟบวกครับก็เกิดมาจากบริษัทผลิตรถยนต์ตั้งแต่แรกแล้วก็ถือครองสโมสรแห่งนี้เกินกว่า 20 ปีขึ้นไปด้วยกฎนี้เองครับมันจึงทำให้ลีกของเยอรมันเนี่ยไม่มีนายทุนเข้ามาเป็นเจ้าของสโมสรเต็มตัวเหมือนกับลีกอื่นๆที่เราเห็นกัน ซึ่งข้อดีอย่างหนึ่งก็คือ มันทำให้แต่ละสโมสรนั้นอยู่ได้ด้วยระบบครับด้วยการทำธุรกิจของตัวเอง หาได้เท่าไหร่ ใช้จ่ายเท่านั้น ไม่ต้องเป็นหนี้เป็นสินไม่ต้องไปกู้ยืมไม่ต้องแบกภาระเรื่องของดอกเบี้ยต่างๆและทำให้สโมสรนั้นเติบโตอย่างยั่งยืนตามแนวทางของตัวเองเพียงแต่ว่าถ้ามองอีกมุมหนึ่ง ด้วยความที่บาเยิร์นมิวนิกนั้นเริ่มต้นในเรื่องนี้ มาก่อนใครเพื่อนพร้อมกับ การวางแผนการลงมือทำอย่างมีขั้นตอนและบุคลากรที่เหมาะสมและถูกต้อง มันจึงทำให้บาเยิร์นนั้น ยืนระยะอย่างยิ่งใหญ่มากๆครับ และถ้ายังมีกฎ 50+1 แบบนี้ต่อไป มันก็ยากครับที่จะมีสโมสรไหนลุกขึ้นมาเป็นคู่แข่งในระยะยาวของบาเยิร์นมิวนิกนั่นคือทั้งหมดเหตุผลที่มาที่ไปครับที่ทำให้เสือใต้นั้นกลายเป็นทีมที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ในเยอรมนี ซึ่งเอาเข้าจริงเนี่ย ต้องชื่นชมนะครับวิธีการการทำงานอย่างตรงไปตรงมาชัดเจนมีแบบแผน และพยายามทำอย่างอดทนมาเรื่อยๆมันจึงออกดอกออกผลต่อยอดมาเรื่อยๆครับ และทำให้พวกเขานั้นแข็งแกร่งโดยปรัชญาของตัวเองเมียซานเมียครับเราคือเราคอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้นะครับรู้สึกไงบ้างสำหรับแฟนๆเสือใต้นะครับผมถือว่าเป็นคอนเทนต์ที่ชื่นชมนะคือพูดกันตรงๆครับถ้า สโมสรในบ้านเราไทยลีกเนี่ยอยากจะได้ตัวอย่างที่มันเป็นรูปธรรมนะว่าคุณต้องทำแบบไหนทำอย่างไรพิมพ์เขียวเป็นแบบไหนบาเยิร์นมิวนิคคือหนึ่งในทีมที่คู่ควรต่อการเรียนรู้มากๆครับเพื่อเป็นการสร้างสโมสรอย่างยั่งยืน ด้วยขาของตัวเองนะครับสามารถเห็นเข้ามาได้นะฮะเหมือนเดิมแล้วก็ฝากช่องทางของเรานะฮะ Main Stand Thailand ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับถ้าชื่นชอบก็มีฟีเจอร์ Super Thanks นะครับขอบคุณล่วงหน้าครับสวัสดีครับ